ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพามาดูแนวทางการ ซ่อมนะสวิตช์ไฟนะ แบบนี้นะครับสวิตช์ ตัวนี้เป็นสวิตช์2ทางนะครับหรือว่า3ทางนะครับแบบว่ามันปิดเปิด ใช้ร่วมกัน2ตัวนะตัวหนึ่งปิดตัวหนึ่งเปิดตัวหนึ่งเปิดตัวหนึ่งปิดสลับกันไปสลับกันมานะ มันก็ อันนี้เป็นทางเดียวเนาะ ทีนี้ ปัญหามันคือมันเปิดแล้วไม่ติดนะครับ เปิดแล้วไม่ติดทีนี้ผมก็เลยไปซื้อ จะมาซื้อมาเปลี่ยนเนาะก็ไปบอกร้านเขาว่าเอาสวิตช์2ทางเนาะ เขาก็เอามาให้ผมก็ไม่ได้ดูหรอกครับพอมาถึงบ้านจะเอาไปใส่นะถอดออกมาแล้วจะไปใส่สรุปว่าตัวนี้มันเป็นทางเดียวนะครับ คือมันใช้ตัวเดียวนะคือปิดเปิดปิดเปิดอยู่ตัวเดียวตัวนี้นะ มันก็จะไปใช้ปิดเปิดร่วมกัน2ตัวไม่ได้นะ ก็เลยเอาตัวเก่ามาแกะดูนะครับ เราจะซ่อมดูว่าข้างในมันเป็นอะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ซื้อมาก็ยังไม่ได้นานนะ สงสัยว่ามันเป็นอะไรนะก็เลยแงะออกมาดูนะครับ ไอ้วิธีแงะมันก็ไม่ยากนะก็เนี่ยมันมีตัวนี้นะเนี่ยนะ เหมือนกันเลยเนี่ยแต่ตัวนี้เป็นทางเดียวนะ เนี่ยก็ทางนี้ออกแล้วก็ ดึงตัวนี้ออกมานะก็หลุดนะครับ ก็เจอสภาพนี้นะครับ เจอสภาพนี้เลยนะ ก็รางมดนะเข้าไปอยู่นะครับคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนะ ทำให้มัน สวิตช์ไฟมันหน้าสัมผัสมัน สัมผัสกันไม่ได้นะครับ เนื่องจากมีรางมดไป สอดแทรกอยู่นะ ทีนี้รู้แล้วว่า สาเหตุมันเป็นอย่างนี้นะทีนี้พอถอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราเอารางมดออกแล้วประกอบกลับก็น่าจะใช้ได้นะทีนี้ จะประกอบกลับยังไงนะเพราะว่า ก็ดูแล้วมันก็มีชิ้นส่วนอยู่นะหลุดออกมาเนี่ยก็นะเนี่ย นะหลุดออกมาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย คือเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะ ก็สรุปว่าหลุดออกมาอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนนะ เนี่ย รังมดนะมันเข้าไปอยู่นะครับ นะ โอเคครับ ทีนี้จะประกอบกลับเนี่ยนะถ้าประกอบกลับได้ก็น่าจะใช้ได้นะตัวนี้นะ แล้วผมจะประกอบกลับนะว่ามันจะประกอบยังไงนะ มาดูวิธีประกอบนะครับชิ้นส่วนนะครับ ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นที่มันมีไอตัว ร่องตรงนี้นะจะมีเวลาเราเอาสายไฟออกเราจะต้องมาเอาไขควงมาทิ่มตรงนี้นะ ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นอื่นอาจจะประกอบแบบอื่นนะครับ ชิ้นส่วนเลยนะครับชิ้นส่วนก็ประมาณนี้นะครับ มี2อันนะแล้วก็ มีทองแดง มีอยู่4นะแล้วก็ไอ้คลิปล็อกเนี่ย คลิปล็อกนี่มีอยู่4นะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่กดนะที่มันสอดออกมาตรงนี้นะ ตรงนี้นะวิธีใส่นะ วิธีใส่ครับสังเกตดูนะ เนี่ยมันจะมี เดือยอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม สองข้างนะ สองข้างนี้นะ ซึ่งมันจะอยู่ริมฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะห่างนะ ฝั่งนี้มันจะมาคิดอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็เอาฝั่งที่คิดเนี่ยนะ ให้มันตรงกับรูนะครับ ให้มันตรงกับรูนะ หันไปให้มันตรงกับรูนะถ้าเราไปหันกลับมาเงี้ย มันจะไม่ตรงรูนะครับต้องหันให้มันตรงรูนะข้างไหนก็ได้นะสลับได้นะ ก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป ใส่ข้างนี้ก่อนนะ ตัวนี้ข้างเนี้ยใส่ลงไปก่อนนะ ส่วนข้างนี้ใส่ที่หลังก็ได้นะข้างเนี้ยใส่ลงไปแล้วนะเราต้องมาใส่ไอตัวทองแดงเนี่ยนะ ใส่ทองแดงเนี่ยลงไปนะมันก็จะไปล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าเราไปใส่ทองแดงก่อนมันจะใส่ไม่ลงนะคือฝั่งเนี้ยมันจะต้องมีทองแดงตัวนี้อยู่นะครับ ทำไมทองแดงตัวนี้มันอยู่ฝั่งนี้นะ ก็ถ้ามันทองแดงตัวนี้แล้วถ้าใส่มาฝั่งนี้มันใส่ไม่ได้นะครับมันจะต้องมาใส่ฝั่งนี้อย่างเดียวนะ ก็ไม่ต้องไปสับสนว่าเอ๊ะมันอยู่ฝั่งไหนนะครับถ้าผิดข้างมันจะไม่เข้าไงนะ ทองแดงตัวนี้ก็ถ้าใส่ไม่ถูกล็อกไม่ถูกข้างมันก็จะไม่เข้านะไม่ถูกล็อกมันนะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะตัวนี้นะ ก็คือ สังเกตดูเนี่ยไอ้ล็อกเนี่ยมันจะต้องไปค่อมกับไอ้ตัวขาวนะ ไอ้ตัวขาวตัวนี้นะ มันจะเป็นล็อกไว้นะแล้วก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ย นะ ถ้าใส่ ข้างอื่นอ่ะ มันจะไม่ลงนะมันก็จะไปค้างอยู่เนาะ ก็ต้องใส่ไอ้ล็อกเนี่ยนะให้มันลงไป เนี่ยมันก็จะลงไปในร่องพอดีนะมันก็จะไปล็อกตัวขาวไว้เห็นไหมเนี่ย กดลงมานะ เห็นไหมตัวขาวก็จะออกมาไม่ได้นะ มัน ก็ขยับตัวได้หน่อยนึงแหละเวลาเราแหย่ข้างล่างมันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้อยู่หน่อยนึงแต่ไม่สามารถจะหลุดออกมาได้นะ ใส่ลงไปแล้วนะทีนี้ไอ้ตัวต่อมานะ ไอ้ตัวต่อมาก็ผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวเขาเรียกอะไรนะดึงดังเนี่ยตัวสปริงเนี่ยนะ เวลาเรากดมันก็จะ แป๊กปักแป๊กปักแป๊กปักนะ ไอ้ตัวนี้ก็มันก็จะวางอยู่ตรงทองแดงตรงเนี้ยนะ ตรงกลางมันวางอยู่ตรงเนี่ย สันทองแดงตรงเนี้ยนะ ก็ต้องตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันจะมีตุ่มๆอยู่เนาะ นะมีตุ่มๆอยู่ตุ่มๆเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าสัมผัสนั่นแหละเนาะ มันก็จะอยู่ด้านบนนะ ถ้าเราวางอย่างนี้เนาะ ก็ต้องเอาตุ่มหน้าสัมผัสขึ้นนะถ้าไปเอาลงอย่างนี้เนาะมันก็ไม่รู้จะไปสัมผัสอะไรข้างล่างเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหงายขึ้นนะ หงายตุ่มขึ้นเนี่ยแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะ วางให้ตรงเนี่ยมันก็จะมีร่องอยู่นะมันมีร่องอยู่เห็นไหม เนี่ยมันมีร่องอยู่ สองข้างเนี่ยร่องเนี้ยก็ไอ้ทองแดงเนี่ยมันจะมีปีกอยู่ใช่ไหม ปีกมันก็จะเข้าไปอยู่ในร่องตรงนี้สองข้างนะครับ เห็นปีกไหมเนี่ยปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในช่องตรงนี้นะ มันก็จะเป็นอยู่ประมาณเนี้ยดะดึงดังดะดึงดังเนี่ย ปิดเปิดปิดเปิดนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีตัวเนี้ยเนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นสปริงเนี่ยมันก็จะมาทิ่มอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ ทิ่มอยู่ตรงกลางเนี่ยให้มันดังแป๊กแป๊กแป๊กให้มันไปทางซ้ายทางขวานะ ใส่ประมาณนี้นะอันนี้นะ ทีนี้ต่อมาทองแดงอีกหนึ่งชิ้นนะ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เดี๋ยว ทองแดงอีกหนึ่งชิ้นอันนี้ อันนี้กับอันนี้ อันนี้มันจะต้องหน้าสัมผัสมันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ด้วยตรงนี้ หน้าสัมผัสตรงเนี้ย มันก็จะมาสัมผัสกับไอ้ตุ่มตรงนี้แหละ ทีนี้เราก็ พยายามหันหน้าสัมผัสเนี่ย หันหน้าสัมผัสเนี่ยให้มันมาหาตัวเนี้ยหน้าสัมผัสตัวเนี้ยนะ พยายามหันทีนี้มันจะมีรูอยู่ตรงเนี้ยนะ สังเกตดูมันจะมีรูอยู่ตรงเนี้ย ใกล้ๆกับไอ้ตัวหัวสัมผัสเนี่ยมีรูอยู่ ไอ้รูเนี่ยมันจะต้องลงไปใน ตอตรงเนี้ยเห็นไหมมีตออยู่ตรงเนี้ย ถ้าไปใส่ผิดทางมันก็จะหน้าสัมผัสมันจะไม่ตรง มันจะไม่สัมผัสกันนะใส่ประมาณเนี้ยนะอย่างเงี้ย ถ้ามันหันหนีก็ไม่ใช่มันหงายขึ้นก็ไม่ใช่นะ สังเกตดูรูตรงนี้แหละเอารูตรงเนี้ย รูเนี้ย ให้มันลงไปเนี่ยเห็นไหมมันมีอยู่ มันมีตออยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆกับไอ้หน้าสัมผัสเนี่ยสองข้างเนี่ย ไอ้ข้างนี้ก็มีเหมือนกันมีรูอยู่เนี่ย ก็เราก็พยายาม หันหา หันข้างหานะ หันข้างหา หน้าสัมผัสมันจะต้อง ตรงกันแล้วรู เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้มันจะลงไป รูเนี่ยมันจะไปลงไปตรงเนี้ยเข้าไปตรงเนี้ย แล้วหน้าสัมผัสมันก็จะมาหากันใช่ไหม อันนี้คือถูกเลยนะครับ ส่วนตัวมันก็จะวิ่งมามันก็จะมาอยู่ช่องนี้นะเพื่อมา สัมผัสกับไอ้สายไฟที่อยู่ในช่องนี้นะ ข้างนี้หนึ่งข้างแล้วนะครับ ต่อมาไอ้ข้างนี้ ก็เหมือนกันนะก็พยายามเอารูนะ เอารูเนี่ย ให้มันลงไปกับตัวตอมันนะ แล้วก็หน้าสัมผัสก็ให้มันตรงกับตรงนี้ แล้วก็ วางดูก่อนก็ได้นะวางไว้ ใช่ไหมถ้ามันใช่มันจะลงล็อกพอดีนะ หน้าสัมผัสก็จะตรงกันพอดี <laughs> ทำไปทั่วที่ทั่วแดนนั่น ฮะ นี่ อันนี้รูลงไปตรงตอนะหน้าสัมผัสก็จะมาตรง ตัวล่างนะอันนี้ก็ตรงนะ อันเนี้ย โอเคแล้วนะครับตรงแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอตัวเนี้ยประกบลงไปนะส่วนไอ้ตัวล็อกตัวนี้นะ ไอ้ตัวล็อกสี่ตัวตัวเนี้ย เดี๋ยวนะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะตัวนี้ตัวขาวตัวเนี้ย ตัวดันสายไฟเวลาเราถอดสายไฟนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะก็ให้ตัว เนี่ยไอ้ตัวแง่งเนี่ยมีสองแง่งข้างๆเนี่ย แง่งเนี่ยมันโผล่มาเนี่ยสองแง่งเนี่ย ให้มันลงไปเนี่ยให้มันไปอยู่ตรงรูนะให้มันไปอยู่ตรงสองรูนะเนี่ยเห็นสองรูไหมเนี่ยสองรูเนี่ย ถ้าเราไปหันข้างผิดอ่ะมันจะไม่ตรงรูนะครับ ให้มันอยู่ตรงรูแล้วก็เนี่ยมานี้นะใส่ลงไป ปึ๊กลงไปนะลงไปแล้วมันก็จะทะลุออกมาฝั่งนี้นะ มันจะทะลุออกมาข้างล่างนะ นี่เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะตัวนี้นะตัวนี้ลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวงับไฟนะครับเป็นตัวหนีบไฟนะเวลาเราแหย่เข้าไป ทีนี้เวลาเราดึงออกเราก็ต้องไปกดไอ้ตัวขาวนะดันตัวขาวขึ้นนะมันก็จะคลายสายไฟออกนะวิธีใส่นะครับ วิธีใส่เนี่ย ให้ทางนี้นะครับ ให้ทางนี้นะครับทางเนี้ย ปลายตัวเนี้ยนะ ให้ปลายตัวนี้มันมาอยู่ฝั่งให้มันมาอยู่ฝั่งทองแดงฝั่งนี้นะเนี่ย ฝั่งทองแดงฝั่งเนี้ย สองฝั่งเลยนะสองฝั่งเนี่ย ข้างนี้ก็เหมือนกัน ให้ปลายนะเอาใหม่นะ ตรงนี้สำคัญนะ ให้ปลายฝั่งนี้นะเนี่ยฝั่งเนี้ยสองปลายเนี่ย ให้มันมาอยู่ฝั่งทองแดงนะครับ มาใส่ให้ดูแล้วกัน ให้ไว้อย่างนี้ไหม เนี่ย ปลายฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งข้างในนะครับ ก็ยัดลงไปในรูตรงนี้ นะฮะเอาไปอย่างนี้นะ เห็นไหมนะ ประมาณนี้นะ อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะ นะดูนะ มองไม่เห็นเลยป่ะ ใส่ไว้อย่างนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ฝั่งนี้คือปลายนะเนี่ยปลายสองข้างเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะ พอเราแหย่ตรงแดงขึ้นมานะมันจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้แหละ กูใส่ผิดหรือเปล่าวันนี้ ไม่ใช่วะเฮ้ย ไม่ใช่วะ มันต้อง เอาตรงนี้ลงเดี๋ยว มันมาอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้วแต่ว่าต้องเอาทางนี้ลงครับ เดี๋ยวนะอันนี้หลุดอีกแล้ว ต้องเอาลงอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ใส่ผิดนะเอาทางนี้ลงนะเนี่ย เอาไว้นะ ดูนะเนี่ยทางเนี้ยอันนี้คือปลายนะปลายคลิปนะสองข้างนะมันมีปลายสองข้างนะ เนี่ย เอาตรงนี้ให้มันอยู่ทางทองแดงข้างในนะแล้วก็เอาทางนี้ลงนะครับ ส่วนในทางนี้เอาขึ้นเนี่ย ทางนี้เอาขึ้นนะตะกี้ใส่ผิดนะครับ เพราะว่าเวลาเราแหย่สายไฟเนี่ยมันจะต้องวิ่งขึ้นมาตามตรงเนี้ย วิ่งขึ้นมาตรงเนี้ย ตรงนี้มันก็จะหนีบสายไฟกับขอบทองแดงไว้นะ ใช่ไหมใช่ไหม ตรงนี้ ไงวะลืมแล้ว <laughs> ใส่ไปอย่างเงี้ย โอเคอย่างนี้ถูกต้อง นี่ก็ลงไปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยเอาไว้ข้างใน ใส่ลงไปอย่างเงี้ยโอเคก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นประมาณเนี้ย รุ่นนี้นะจะเป็นปลั๊กรุ่นอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะ <laughs> มันตัวล็อกต่างกัน อันนี้ก็ใส่ลงไปตรงนี้เหมือนกัน รู้แล้ว คือบอลงวะ มันจะอันนี้เอา ลงไปแล้วนี่วะ นี่ลงไป เหมือนกัน อันนี้มันจะติดธงแดงมันจะดันลงไปยากหน่อยนะแต่มันพอมันลงไปแล้วมันก็จะกลึกหล่นลงไปนะแย่ลงไป ลงไปแล้วแค่นี้นะ จบแล้วนะแล้วก็อันนี้ก็ครอบเลยนะครับครอบทางไหนก็ได้นะ ไม่ได้เลยทางเนี้ยอันนี้มันมีนี่อยู่นะเนี่ยเห็นไหม มันมีตัวนี้อยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้นะเอาใหม่นะสำคัญเลยตอนเนี้ยนี่ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันเนี้ย ให้มันมาอยู่ฝั่งทางนี้นะ เห็นไหม เนี่ยให้มันมาอยู่ฝั่งเนี่ยเอาจับอย่างนี้นะจับอย่างนี้ดูลักษณะนะให้มันมาอยู่ฝั่งนี้นะ ตรงนี้มันมีช่องก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่นะมันมาอยู่ฝั่งนี้นะ มันมาอยู่ฝั่งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันต้องไปกดไอ้ตัวทองแดงตรงนี้ไว้เนี่ยกดสันทองแดงตรงนี้ไว้นะ ประมาณนี้นะใส่ใหม่นะ ถ้าใส่นะมันจะใส่ง่ายนะถ้าไม่ตรงมันจะกดลงข้างเดียวนะเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้นะ แวบลงไปตรงนี้นะ แวบลงไปตรงนี้นะเข่าวะล่ะ แก๊บแก๊บ คือบอกเข่าวะ <laughs> ลงข้างเดียวอีกเดี๋ยว ดูโครงสร้างอะไรก่อนมีอะไรหลุดไหมไม่มี ใส่ลงไปครับครับเนี่ยครับครับเนี่ยโอเรียบร้อยเนี่ยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมจะแหย่ไฟดูนะ <laughs> แหย่ไฟดูมันล็อกไหม ละ พี่ใหญ่แต่ว่า เห็นนะแหย่ไฟดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันล็อกได้ไฟเราเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือไถ่ถูกนะไถ่ไม่ถูกไม่ล็อกนะแล้วก็เวลาเราออกนะ แล้วก็ต้องเอานี่แหย่ตรงนี้นะ แหย่แล้วก็ดึงไฟออก นะเห็นไหมโอเคจบ ไฟปลั๊กรุ่นนี้นะสวิตช์รุ่นนี้นะเนี่ยแบบนี้นะรูแบบนี้นะทำแบบนี้นะเนี่ยรูเนี่ยเวลาออกเอาเข้าเนี่ย ตัวล็อกสายไฟมันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยแบบนี้นะโอเค ไป จบงาน